วันนี้พวกเราเดินออกมาจากโรงแรมนะคะ Hilton Vienna Danube Waterfront แล้วก็เดินมาที่สถานีรถไฟไม่ไกลจากโรงแรมนักนะคะ กะว่าจะเข้าไปในเมืองไปเดินชมในเมืองกันสักหน่อย นะคะ บริเวณสถานีรถไฟที่อยู่ใกล้ๆกับโรงแรม ดูค่ะ จะ เดินทางด้วยเส้นทางใดหมายเลขที่เท่าไหร่ซื้อตั๋วยังไง นะคะดูตรงนี้ค่ะแต่ละสถานีรถไฟนะคะไม่ว่าจะเป็นที่เยอรมันหรือออสเตรียเขาก็จะมีตู้ขายตั๋วอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ถ้าสถานีเล็กๆก็มีแค่ตู้เดียวหรือสองตู้เท่านั้น ผู้โดยสารจะเดินทางนะคะถ้าไม่ซื้อตั๋วออนไลน์มาก็ต้องมาซื้อตั๋วที่ตู้ขายตั๋วอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ เดินขึ้นมาโอ้บันไดสูงพอสมควรนะคะ กว่าจะขึ้นจากชั้นล่างขึ้นมาตรงชานชาลาตรงเนี้ย นี่เห็นรถไฟจอดอยู่ด้านนี้แต่คง ไม่ใช่ขบวนที่พวกเราจะไปนะคะ ส่วนขบวนที่พวกเราจะไปเข้าในเมืองนี่ค่ะ คือขบวนนี้ ยู สอง หรือ ยู สอง นะคะ ซื้อตั๋วแล้วมีตั๋วแล้วค่ะ อีกสามนาทีรถไฟจะมา รอค่ะ เรานั่งรถไฟมาลงที่สถานีสเตฟานสพลัสซึ่งจุดนี้เป็นถนนคนเดินเป็นรวมแหล่งช้อปปิ้งทั้งหลายแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งหลายต้องมาตรงจุดนี้นะคะ และที่สำคัญเราจะเห็นเอกลักษณ์ของกรุงเวียนนาคือโบสถ์สเตฟานค่ะ ดูความสวยงามของโบสถ์สเตฟานนะคะ นี่ค่ะดูด้านนอก สวยงามจริงๆถ้าจะเดินเข้าไปในโบสถ์นะคะก็เข้าไปด้านนี้ล่ะค่ะ ก็มีทางเข้านะคะ ไปทางด้านขวา ภายในโบสถ์วันนี้เขาก็มีพิธีกรรมทางศาสนาค่ะเขาก็มีเขตหรือมีรั้วกั้นไว้นะคะไม่ให้ผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเดินเข้าไปในบริเวณนั้น ส่วนพวกเราก็เดินชมความสวยงามภายในโบสถ์ไปเรื่อยๆค่ะ แถวรอบๆโบสถ์สเตฟานนี่นะคะ ก็มีรถม้าค่ะ บริการนักท่องเที่ยวนั่งชมเมือง ก็มีหลายราคาหลายเวลาให้เลือกนะคะ จะนั่ง ยี่สิบ นาที สี่สิบห้า นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมง ราคาก็แล้วแต่ระยะเวลาที่พวกเรานั่งค่ะ เดี๋ยวเราเดินชมเมืองและชมตึกรามบ้านช่องอันสวยงามในกรุงเวียนนาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่เดินชมเมืองกันไปสักพักก็หิวแล้วค่ะ หาที่รับประทานอาหารเที่ยงกันนะคะ ร้านอาหารที่เราจะไปรับประทานอาหารเที่ยงในวันนี้ชื่อร้าน Black Camel ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด และมีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน เดี๋ยวพวกเราเข้าไปดูกันนะคะว่าวันนี้พวกเราจะรับประทานอะไรกัน ไปกันค่ะ ทานอาหารร้านนี้นะคะ Black Camel ที่ในกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียนี่แหละค่ะ เราสั่งอาหารแล้วนะคะ สั่งน้ำเปล่าสั่งชามาดื่ม อันนี้ไม่รู้เป็นอะไร
The bread is fresh.
อันนี้เขาบอก welcome มีมาแล้วก็มีขนมปังมาด้วย มีเนยมาด้วย Here is butter. This one.
No, no, no.
How is it?
Good.
อาหารที่พวกเราสั่งนะคะ เป็นจำชื่อไม่ได้ค่ะ ส่วนด้านโน้นทานซุปค่ะ
Das ist ein Leberknödel.
อือหือ มาค่ะ ทานเที่ยงด้วยกันนะคะ กินของคาวแล้วกินของหวานค่ะ อันนี้ ไม่รู้อะไร หลายอย่างผสมปนเปมา How is it?
Good. Nice. Sorbet is also nice. Good.
What is the name of this sweet?
Mm, Marillen Palatschinken.
<laughs> ชื่อยากยากนะคะนะคะเขาบอกว่าอร่อย ทานเสร็จนะคะ จะจ่ายเงินค่ะ
So.
นี่ดูที่ใส่บิลใส่มาแบบนี้ค่ะ น่ารักมากนี่ค่ะเราใส่มาอย่างเนี้ย อันนี้ก็เป็นการ์ดเป็นเอกลักษณ์ของร้านเขาค่ะ หลังจากที่พวกเรารับประทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินชมเมืองอีกสักพักหนึ่ง แล้วก็กลับไปที่โรงแรมค่ะ